เอาแล้วครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีงานนะครับ วันนี้ เป็นงานยกคอนกรีตนะครับ นี่ครับ งานยกแผ่นคอนกรีตครับ นี่ครับจอดท่าสวยเลยครับเราเปิดไฟก่อนมืดครับมืด นี่ครับสี่แผ่นครับ <coughs> เอากับอีกแผ่นนอนที่อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ เราไม่ใช้เครนครับ อ๋อเดี๋ยว ยืนรถดีๆก่อนอ่ะ ถอยหลังนี่หว่า จัดเลยครับ ป๊าบ อ๋อ มีกี่แผ่นลืมนับ เดี๋ยวค่อยนับครับ เอาแผ่นที่อยู่ด้านนอกสุดนะครับ ค่อยๆยกครับค่อยๆยก อือหือมัน ต้องเดินรถครับแบบนี้ครับ โอ้โหชนแรงมาก อืม แล้วโอ้ย ผมว่าไม่น่ารอด ล้มแน่ๆล้มแน่ๆไม่ใช่แย่แน่นอนครับ คนละอันหรือเปล่า เอาวางตัวไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราวางตัวในสุดก่อนก็ได้ อ่า วางตัวนี้ก่อนก็ได้ครับเอาง่ายๆครับ เรายืนรถให้ดีๆครับ แล้วก็ อันต่อไปครับผม ค่อยๆครับค่อยๆครับ นี่ครับได้แล้วก็ งัดเลยครับงัดทางงัดเลยครับ <coughs> งัดค่อยๆดึงมาครับดึงมาครับมาสิครับ ปึ๊บโอเคครับ โอ้ ได้อยู่ครับมันอยู่ไกลอยู่ ดึงกลับคืนครับดึงกลับคืนครับ สวิงมาครับ อาจจะมืดๆนะครับเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนครับ ในเกมนะครับ เราเรายกขึ้นอีกก่อน รู้สึกว่าจะสุดแล้วนะครับ เราหงายบุ้งกีก็ได้ครับ แล้วก็ เอาไว้ ด้านนี้ก่อน เดินรถไปครับ นี่ครับดูดูท่าครับโอ้โห สุดจริงครับ ค่อยวางลงครับ ค่อยๆครับค่อยๆ โอ้มันแรง โอเคครับนี่ครับ อ๋อสี่แผ่นครับมีทั้งหมดสี่แผ่นครับ เหลือสองครับ ค่อยๆครับเขาจะทำอะไรไม่รู้ครับ เป็นแบบ เป็นงานแบบ แต่เราไม่ได้มาขุดครับงานนี้เขาขุดมาให้แล้ว มีเอ่อ มีเอ่อเจ้าอื่นมาขุดไว้แล้วครับ ยก ยกขึ้นอีกครับ นี่ครับขุดตรงนี้ครับโอ้ นี่ระวังครับระวังครับ บอกตัวเองนี่แหละครับ ยืดนี่ นี่ครับขุดตรงนี้ครับเราไม่ได้มาขุดครับ อ่าเป็นเจ้าอื่นมาขุด เราก็ อ่า เรามายกเฉยๆนะครับ เห็นเราชอบยกหรือเปล่า อ๋อมันถึงหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่ถึง สุดแล้วครับ แต่มัน มันไม่ขึ้นสีเขียว เราต้องแก้ปัญหาด้วยการ อ๋อมันมาขึ้นด้านข้างอ๋อนี่ครับเรียบร้อยครับเอ้า ไม่วางไม่ได้ อ๋อได้ครับ เมื่อกี้มันอาจจะสูงเกินนะครับ ตะเลิดครับ เลยเลยเลยไม่ใช่ตะเลิด ปั๊บเรียบร้อยครับแผ่นสุดท้ายครับ จัดไปครับจัดไป แผ่นสุดท้ายครับวางลงไปครับด้านข้างครับโอ้วางแรงเหลือเกิน ยกขึ้นครับค่อยๆครับ มันไม่ใช่เครนนะครับเราต้องระวังครับ ใช้แมคโครกับใช้เครนอันไหนคุ้มกว่าใช้แมคโครครับคุ้มกว่าแต่แมคโครจะลำบากนะครับ ปั๊บเรียบร้อยครับ อ่า เราเดินรถออกนะครับ เดินรถออกให้เขาครับ โอเคครับหมื่นหนึ่งครับงานนี้หมื่นหนึ่ง คุ้มไหมเนี่ย อ๋อมันให้เทปูนครับเดี๋ยวเราจะ ข้ามไปนะครับ ว่างานเรามีแค่ ยก แผ่นคอนกรีตเท่านั้นนะครับ นี่ครับอีกสองหรือสามแผ่นนี้ครับนี่ครับวางอยู่ตรงนี้ วางอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ เดินไปครับ อย่าตกนะครับอย่าตกนะครับซวยนะครับตกเนี่ย ไปครับ ชี ค่อยๆครับค่อยๆ ค่อยๆลงครับ รู้สึกว่า จะไกลนะครับแต่ก็ได้อยู่ครับ ยกขึ้นมา ถ้ามันเป็นแผ่นลายนอนแบบนี้ก็ยกง่ายหน่อยครับ ถ้าลายถ้าแนวตั้งนี่มัน ลำบากครับมันต้องยกสูง วางครับค่อยๆครับ เฉียงๆค่อยๆครับ ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงครับ เราต้องยืดออกไปอีกแล้วครับ ถ้าไม่ถึงอีกต้องเดินนะครับนี่ ค่อยๆครับค่อยๆถึงไหมถึงไหม ถึงครับ โอเค อีก สองแผ่นหรือเปล่า มันซ้อนกันครับมันมองไม่ออก โอ้ยยกเลยดิ ยกขึ้นครับ สวิงจวดโอ้โหไวมาก ป้าวางครับสามแผ่นน่าจะสามแผ่นนะครับ นี่ครับตรง โบเบนี่อีกแผ่นหนึ่งครับ สามหรือสี่ผมว่าสี่นะน่าจะสี่นะครับ เพราะว่ามันมีอีกช่องว่างอีกอ้าวหมดแล้วนี่ครับ โอ้มั่วล้วนๆครับ มั่วล้วนๆมั่วล้วนๆ เรียบร้อยครับงานนี้แล้วก็ อ่า ก็ปูนมาเทครับแล้วก็ เจ็ดพันห้าครับ สรุปงานนี้เรามาหมื่นอ่าหมื่นเจ็ดนะครับ นี่ครับแล้วก็ ปูนมาเทครับแล้วก็เป็นนั้นว่าเสร็จพิธีครับ นี่ครับบ้านหลังนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ เป็นงานยกคอนกรีตนะครับก็สวัสดีครับ